สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหน้าฝน ช่วงเขาเฮ็ดนาเนาะครับ งัวเราก็หาบ่เลี้ยงยาก ลงทามน้ำก็เริ่มขึ้นนะครับ น้ำเริ่มท่วมแล้ว หญ้าในคันแทนาก็เริ่มท่วมคือกันครับ เพราะว่าปีนี้น้ำหลายนะครับ ฝนมาตกช่วงเดือนเมื่อกี้ครับ หาบ่เลี้ยงยาก ยังดีที่ว่าเรามีเฟียงไว้เนาะครับ ราคาก็เริ่มทยอยขึ้นเรื่อยๆแล้ว ข้อดีของวัวพวกนี้คือกินง่าย เลี้ยงง่ายครับ สังเกตเบิ่งเราสิบ่ได้สนเขาพอโตเลยเนาะ คือเราไปเลี้ยง <coughs> ถ้าเป็นงัวพวกลูกผสมนะฮะสิเลี้ยงยากนะครับ หาอยู่หากินยาก อันนี้เขากินง่ายนะครับ มีเฟียงกินเฟียง หญ้านี่เอามาใส่ฮางก็พอเดียวเดะหมดเลย ราคาก็โอ้ย ช่วงก่อนหน้านั้น ราคาลงแรงครับ ช่วงนี้ไคแหน่กระเตื้องขึ้นมาแล้ว แต่เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย พวกเพิ่นนี่เลี้ยงง่าย ดีว่าเพิ่นเลี้ยงง่าย อยู่ง่ายกินง่าย มื้อนี้บ่ได้ปล่อย ผู้เลี้ยงเพิ่นบ่ได้ปล่อย กินเฟียงไว้ก่อน ปล่อยไปก็บ่พอสิมีหญ้ากินดอกครับ เพราะว่าน้ำเริ่มหลายเข้านาแถวทางที่เราไปเลี้ยงน่ะ เขาก็เฮ็ดข้าวหลาย มื้อใดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ไปตัดมาให้ ตัดหญ้า สำคัญหญ้าอยู่แถวทางทุ่ง ในคันแทนาก็น้ำท่วมเนาะครับ แต่บ่มีเฟียงไว้นี่ตายเลยครับ พอดีว่าช่วงหน้าแล้งวันหนึ่งเอาไว้ประมาณสัก500ก้อนนะครับ ราคาขึ้นนี่ครับ ขายได้หลายเติบอยู่เด้นี่ครับ งัวประมาณ 20 กว่าตัวนะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ตัว เลี้ยงง่ายๆ โตเร็วๆ นะจ๊ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 หก เจ็ด 18 เก้า ส่วนมากจะมีแต่งัวแม่ ท้องก็หลายตัวแล้วครับ ท้องอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ท้องประมาณ 11 ตัว ลูกมีส่วนมากจะเป็นตัวแม่หมดเลย เลี้ยงไว้ครับ ขัดสนก็พอได้ขาย <laughs> อ้าว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน